พากันกินข้าวแล้วบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน หมูทอด แซ่บ ทำเองค่ะ ลาบหมูค่ะ ผักเครื่องเคียงมากมายเลย มะเขือเปราะ เพื่อนบ้านให้มาค่ะ ผักปลอดสาร แล้วก็มะแข้ง มะเขือพวงบ้านเรา ผักกาดขาวเนาะ นี่ผักอิหยัง ผักแพวเนาะ <laughs> ต้นหอมค่ะ หมากแตงก็มีค่ะ มีผักหลายอย่าง นี่ผักกาด ผักกาดหินบ่ แซ่บค่ะ ผักหลายอย่าง แซ่บๆ ค่ะ มาค่ะ ฟ้าวกินพี่น้อง เดี๋ยวลูกค้าสิมา <laughs> กินคำใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บ เทิงเว้าเทิงกิน มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวสิไอให้เบิ่ง <laughs> มันสิติดคอข้อย ช่างทำผมก็จะบ่ค่อยมีเวลา เฮ็ดอิหยังก็ต้องฟ้าวเนาะ ฟ้าวอยู่ ฟ้าวกิน ฟ้าวทำ เพราะว่า เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> นั่งมุมโปรดคือเก่าค่ะ เปิดทำความเย็นแล้วค่ะ ก็เลยปิดประตู ปกติจะเปิดเลื่อนมา <laughs> นี่ก็ไดร์ผมได้สองหัวแล้วค่ะ สองคน เดี๋ยวมาอีก มันก็ต้องทำเวลา ระหว่างอัดคลิปกินข้าว ก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวนำกันเนาะ <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา <laughs> บอกพี่น้องค่ะ พี่น้องได้หยังกินข้าวค่ะ นี่แหละ ผักแพวงามงาม อันนี้ก้าง ก้านมันเอาถิ่ม เอากินใบมัน หอม หอมแซ่บค่ะ กินคำโตๆ อร่อย ฝีมือเชฟดิด <laughs> อันนั้นข้าวเหนียว บ้านเฮาก็กินข้าวเหนียวเนาะ คนอีสานบ้านเฮา อร่อย อร่อยดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปยาวนะคะ โชว์กล่องข้าว งามบ่ กล่องข้าวก็ กล่องข้าวอีแม่ให้มา <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอตัวกินข้าวกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกู้สนับสนุนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคน ปังๆ เฮงๆ ทุกคนนะคะ เก็บรอบตัวเฮานี่ล่ะ เฮาก็เอามาลง เอามาเฮ็ด ส่งงานเจ้านายเฮาเนาะ มีความสุขค่ะ